สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับนี่แต่งตัวมิดชิดนะครับ ใส่แว่นคลิปเหน็บนะครับ ทรงทรงเลแบนเขาเรียกว่าทรงเลแบนนะครับ <laughs> แว่นสายตานะครับ วันนี้ใส่สายตาสั้นนะครับ ก็เลยใช้แว่นตัวนี้ ตัวนี้จะมาติดเฉยๆนะครับ ติดกับแว่นสายตาเรา นี่ ครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้จะได้กี่ตัวนะครับสีหมานบัวนะครับ หมายแรกครับ เงียบนะครับ ยังไม่เห็นปลานะครับ นี่ก็งามตัวเดิมนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลย ยางก็เส้นเดิมนะครับ ทุกดอกขี้โคลนเต็มเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ ตอนแรกว่าจะไปทางนี้นะครับ มันไม่ถนัดมันต้องกลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะออกไปทางหลังสนามบินดูนะครับ นี่ครับ มีตัวครับอืมไม่โดนครับ เพิ่งเจอปลาตัวแรกครับ ขาวๆเหมือนปลาครับ โดนเฮ้ยใช่ปลาเลยครับ ว้าวตัวแรกครับ หายากมากครับฤดูกาลนี้แก่โดน โอ้หลุดแล้วเนาะ โดนคีบครับส่วนมากที่โดนคีบครับปานอยู่เลึกนะครับ หาเพื่อแล้วนะครับดูข้างหลังเทียบเลย นี่ครับ ขนาดขนาดเท่าเพื่อแล้วนะครับนี่ครับถือกลางตัวสายบาดครับเกือบไปหอยคีบ